แอะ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  ก้มก้มหาอะไรอีกเนี่ย
ฮะ
ก้มหาอะไรอีก
ก็นี่ไงถึงแล้วเกาะจันเนี่ย
เออ
ทีแรกนึกว่าจะต้องข้ามข้ามเกาะ <laughs> ข้ามเรือ ไปถึงแล้วก็ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
ยี่สิบ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบ
วันนี้วันนี้วันที่ยี่สิบ ก็เมื่อเมื่อเมื่อช่วงเที่ยงออกมาจากบ้านลูกค้าที่เอ่อ
ปากน้ำประแส
ปากน้ำประแสก็มาถึงนี่ก็อยู่ประมาณเป็นเวลา เวลา
ห้าโมง
เอ่อจะห้าโมงเย็นละอีกห้านาที
จะห้าโมง
นี่นี่ สวยไหมเอาแค่เห็นด้านข้างพอเห็นแค่นี้ก่อน
นี่
ยังเดี๋ยวพรุ่งนี้ใครอยากเห็นเต็มเต็ม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวปล่อย teaser
รอชมวันพรุ่งนี้นะอันนี้เปิดเห็นนี่ดูดูชุดแต่งนี่ เห็นไหม ชุดแต่งมีนะตัวนี้ซีรีส์เจ็ดร้อยเหมือนเดิมยูโรห้ามาดูนี่ นี่ เครื่องมาเต็ม max เลย แรงพอไหม
หนอกอีกแล้ว
เออแล้วก็ สิ่งสำคัญเลยจุด peak เลยจุดไคลแม็กเลยนี่นี่
ข้ามรุ่น
นี่
ข้าม
อันนี้อันนี้เป็น <coughs> อีซูซุล็อกกี้นะอีซูซุล็อกกี้ก็เดี๋ยวผมจะใส่เป็นฮีโน่ซีรีส์เจ็ด
สิบ
เป็นเป็นสองร้อยสิบเป็นจัมโบ้ด้วยใช่ไหม
สองสิบ สองสิบสองสิบ
เป็นสองสิบใช่ไหม ตัวนี้ เดี๋ยวถอดทิ้งมาเลย เดี๋ยวใส่เป็นซีรีส์เจ็ดร้อยหัวหัวนะนะนี่ก็มาถึงแล้วตรงนี้อำเภออะไรครับ
อำเภอเกาะจันทร์
อำเภอเกาะจันทร์ตำบล
ตำบลเกาะจันทร์
อำเภอเกาะจันทร์ตำบลเกาะจันทร์นะแล้วก็
ใกล้ใกล้เขื่อนรัชโลธร
บ้านมันมีบ้านไหม
ฮะ
บ้านบ้านอะไร
บ้านหนองมะนาว
บ้านหนองมะนาวนะบ้านหนองมะนาวก็วัด
ใกล้ใกล้ใกล้เขื่อนรัชโลธร
รัฐอะไรนะ
ราชโสธร
รัชโลธร
รัชโลธร
ใกล้เขื่อน
ใกล้เขื่อนรัชโลธรนะก็ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยเนี่ยเป็นเวลาห้าโมงเย็นวันนี้วันที่ยี่สิบวันอะไร
ไม่รู้
วันพฤหัส
วันพฤหัสวันนี้วันพฤหัสที่ยี่สิบก็ถึงเรียบร้อยแล้ว <coughs> รถจะเป็นสภาพแบบนี้นะนี่เลย นี่เก่าๆแบบนี้เดี๋ยวช่างบอยเดลมิดให้นะก็ คันนี้ก็จะตั้งเป้าไว้หกวันเหมือนกันก็เดี๋ยวมาดูว่าจะเสร็จไหมหกวันนี้นะ ภายในหกวันนะภายในหกวัน เปลี่ยนหัวเครื่องเกียร์เป็นซีรีส์เจ็ดร้อยนะ แล้วก็ทำระบบให้รถขับได้อะไรนะก็คือภายในหกวันเนี่ยจะเสร็จไหมก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะเริ่มงานวันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้วันนี้ก็คือยังไม่เริ่มวันนี้ผมมาถึงหน้างานแล้วก็เดี๋ยวดูตรวจสอบอะไรเรียบร้อยก็ ดูเคลียร์สถานที่แล้วก็วันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเริ่มลุยกันมันแน่บันเทิงแน่ห้ามพลาดนะวันพรุ่งนี้อยากเห็นหัวเต็มๆนะก็เดี๋ยวรอชมกันมาดูด้านหลังบ้างมา ส่วนเครื่อง
กลายเป็น
เกียร์ตัวนี้นะก็เดี๋ยวถอดออกหมดเลยแล้วเดี๋ยว
ลูกค้าขาย
จะดูอีกทีนึงว่ามีมีใคร
ลูกลูกค้า
อ่าลูกลูกค้าขายเดี๋ยวจะมีใครสนใจจะ ให้ราคาอย่างไงบ้างนะเครื่องเป็นอ่า
หกบีจี
โอเอที
หก เอส อี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเทอร์โบนะเออเป็นสองร้อยสิบอ่าสองอ่าสองร้อยหกสิบใช่ไหมอ่ามันเป็นเทอร์โบแล้วตัวนี้สองสองสองหกนะตัวนี้สองหกเทอร์โบเกตัน
สองร้อยหกสิบ
เกตันนะขายนะรอวันพรุ่งนี้นะใครดูอยู่นะวันพรุ่งนี้ต้องรีบเปิดโทรศัพท์ตั้งแต่ตีสี่เลยนะรอชมคลิปผมนะตอนนี้ก็ถึงที่แล้วแต่ยังไม่ได้ทำนะเกาะจันนะอำเภอเกาะจันตำบลเกาะจันบ้าน
หนองมะนาว
หนองมะนาว
บ้านหนองมะนาวนะก็ อยู่แถวๆเขื่อนนี่แหละใคร แต่เสื้อมีจำนวนจำกัดแล้วกันใครมา <laughs> ผมก็แจกได้เท่าเท่าที่นั้นนะอ่าต้องบอกไว้อย่างนี้ก่อนแล้วแต่สติกเกอร์ก็พอมีให้อยู่นะก็อย่าลืมรอชมวันพรุ่งนี้วันศุกร์ เดี๋ยวสนุกแน่นอนไม่มีเหงานะวันศุกร์อ่ะคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
บ๊ายบายมันปูน